รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกันเช่นเคยนะคะ กับจอยอวัสดาและรายการ ไทยแลนด์ New Normal ทุกวันอาทิตย์นะคะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เก้า MCOT HD ค่ะ ช่วงเวลาของโควิด สิบเก้า ทำให้หลายคนมีเวลาที่จะอยู่ร่วมกับครอบครัวมากขึ้นนะคะ หลายคนเท่าที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับบุตรหลาน หรือว่าได้ทำงานที่บ้านช่วงของโควิด สิบเก้า ก็ทำให้มีโอกาสดีได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่ก็ทำให้เกิดปัญหาแล้วก็ประเด็นทางสังคมที่พูดคุยกันมาก เช่น เราควรจะส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมภายในครอบครัวอย่างไรบ้าง เนื่องจากว่ามีเวลาอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น ก็จะเห็น ข้อปฏิบัติหรือว่าความคิดจิตใจของแต่ละคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะของพ่อแม่หรือลูก หรือแม้กระทั่งคุณปู่คุณย่ากันมากขึ้นนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้ก็เลยเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญนะคะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดว ทรีปาตี ท่านผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชนมาพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ และสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ ในช่วงเวลานี้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ ในช่วงของโควิด สิบเก้า ค่ะ ก็เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นกับหลายครอบครัวนะคะ ไม่ทราบว่ามุมมองของอาจารย์เองในเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมภายในครอบครัวเป็นยังไงบ้างคะ
คืออย่ามองคุณธรรมให้เป็นนามธรรมเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนให้คุณธรรมกลายเป็นพฤติกรรมที่ดี เราจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ง่ายขึ้นถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยทำให้เกิดเป็นพฤติกรรมที่ดียกตัวอย่างนะเช่นมีโอกาสได้เช็ดปัดกวาดถูบ้านซักผ้าล้างจานอ่าล้วนเป็นพฤติกรรมที่ดีทั้งสิ้น
โหดีค่ะ
ทีนี้มันจะเป็นคุณธรรมได้อย่างไรก็คือแทนที่มันจะเป็นพฤติกรรมสร้างภาพ เราต้องการให้เป็นพฤตินิสัย พูดง่ายๆก็คือไม่ต้องมีใครมาสั่งดุด่าว่ากล่าวแต่เราลุกขึ้นทำด้วยความรับผิดชอบบนจิตสำนึกของเราเองเนี่ยทั้งหมดนี้แหละครับคือเรื่องของคุณธรรมครับซึ่งเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ในรั้วบ้านนอกรั้วบ้านทำได้หมดเลยครับ
ค่ะ
การเรียนออนไลน์เป็นปัญหาที่เป็นประเด็นมากเลยนะคะอาจารย์ อาจารย์มีข้อแนะนำไหมคะ เพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะบ่นว่าโอ้ยลูกนี่เรียนแล้วต้องมานั่งเฝ้าเหนื่อยมากเลย ในขณะที่ลูกเองก็บอกเรียนไม่รู้เรื่องคุณครูก็โอ้มีปัญหาในเรื่องของการสอนค่ะ บทบาทของแต่ละคนควรจะเป็นยังไง
อันที่จริงต้องบอกเลยว่าระบบการศึกษาก็มีปัญหาถ้าว่ากันไปเนี่ยตัวระบบก็มีปัญหาระบบเนี่ยอัดเนื้อหาวิชาแน่นจนเกินไปเอาใหม่ถ้าเกิดเราสามารถจัดให้กลายเป็นหลักสูตรแบบบูรณาการบนโครงงานและให้โครงงานนั้นมาสู่แตะสู่วิถีชีวิตวิถีชีวิตที่เด็กกำลังอาศัยอยู่ที่บ้านใช้ทรัพยากรในบ้านอย่างมากที่สุดแต่จะรวมกันสัก
ค่ะ
สี่ห้า ครอบครัวโดยที่รักษาระยะห่างใส่หน้ากากอนามัยเคารพกติกาทางสาธารณสุขเหมือนเดิมและเป็นโครงงานบูรณาการหลายศาสตร์หลากหลายวิชากันขึ้นมางานจะไม่หนัก และการเรียนรู้ผ่านออนไลน์จะกลายเป็นสีสันและเกิดนวัตกรรมคุณครูก็เปิดประเด็นเพียงแค่ด้วย
อืม ค่ะ
สองสาม คำถามว่าได้รู้เรียนรู้อะไรบ้างแล้วมีวิธีกระบวนการทำอย่างไรบ้างคือถ้าเกิดมีการปรับประยุกต์ในลักษณะนี้ผมไม่คิดว่าเรียนรู้ออนไลน์จะกลายเป็นปัญหาและอุปสรรคครับ
ความเห็นของอาจารย์น่าสนใจมากเลยนะคะ มันน่าที่จะมีการสะท้อนเข้าไป อันนี้ต้องเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของเนื้อหาในการสอนอย่างนี้ถูกต้องไหมคะอาจารย์
ตั้งแต่กระบวนการเรียนการสอนคือถ้าสมมติว่าคุณครูยังคงยึดหลักอยู่ที่ว่าเช้าแปดโมงครึ่งขึ้นมาปุ๊บเช็คชื่อเด็กเคยมาบ่นให้ฟังนะวันหนึ่งเนี่ยเช็คเจ็ดครั้งนะฮะเพราะมันมีเจ็ดคาบวิชาแล้วนึกสภาพดูสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเจ็ดคูณห้า
โอ้โฮ ค่ะ
สามสิบห้าครั้งตกลงวันๆเนี่ยเช็คอุตลุดกันไปหมดเลยเนี่ยบางโรงเรียนใช้ระบบของ
ค่ะ
Facebook ทีนี้ถ้าเกิดบางโรงเรียนไม่มีออนไลน์จะมีวิธีประยุกต์ได้ไหมได้สิครับคือถ้าสมมติครูออกแบบเป็นเหมือน box set เตรียมเขาเรียกอุปกรณ์การเรียนและต้องเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนที่แตะกับวิถีชาวบ้านเขานะอย่าให้มันกลายเป็นอันที่มันหายากหาเย็นแล้วทำให้เกิดวิธีกระบวนการเรียนการสอนและกระจายตัวนี้ลงไปอยู่ในหมู่บ้านแล้วมันเกิดเป็นห้องเรียนย่อยๆในกลางสนามหญ้าอะไรทำนองนี้รับรองได้เลยนะกลางสนามหญ้าแบบนี้โควิดไม่มาเพราะอะไรรู้ไหมมันโดนทั้งแดด
ค่ะ อืม
แล้วก็อยู่ห่างไกลกันด้วยแล้วแถมใส่หน้ากากอนามัยไม่มีทางเลยฮะที่โควิดจะติดกันได้เลยฮะถ้ามีการปรับในลักษณะอย่างนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นนิมิตหมายในการเรียนรู้อย่างดีอีกเรื่องหนึ่งที่มีความหมายมากและอันนี้เป็นประเด็นของตัวระบบต้องยกเลิกระบบแพ้คัดออกและใช้วิธีการสมรรถนะโดยเฉพาะในการเรียนรู้ออนไลน์ตัดเกรดเลิกหมดไม่เอา
อือฮึ อือฮึ
คือถ้าทำแบบนี้ได้ก็จะเป็นมิตรกับเด็กมากขึ้นที่เหลือก็จะมาส่งเสริมคุณธรรมไง ถามว่าเอาเวลามาส่งเสริมคุณธรรมยังไงก็ถามนิดนึงเถอะคุณพ่อคุณแม่ที่ดู พวกเรากันอยู่เนี่ยมีสักกี่บ้านครับที่ลูกเนี่ยได้มีโอกาสเช็ดปัดกวาดถูบ้านซักผ้าล้างจานมีสักกี่บ้านฮะแม้กระทั่งชุดชั้นในตัวเองยังไม่ซักเลยครับ
อืม
นี่แหละครับคือเรื่องคุณธรรมเลยครับ
นั่นน่ะสิคะ
ตรงนี้เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วใกล้ตัว ถ้าหากว่าเราแปลความหมายมันถูกนะ ก็สามารถได้นะคะ ชอบที่อาจารย์พูดเรื่องของอย่าไปมองให้มันเป็นนามธรรม ให้มันเป็นพฤติกรรม ครอบครัวคนไทยบางครั้งไม่ใช่มีแค่เฉพาะพ่อแม่ลูก แต่มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วย พฤติกรรมต่างๆ ช่วงโควิด สิบเก้า นี่หลายครั้งก็ทำให้เกิดความกระทบกระทั่งกันนะคะอาจารย์ ในส่วนของตรงนี้ถ้าหากว่าเราจะต้องจัดการเราควรจะเริ่มจากอารมณ์หรือว่ายังไงก่อนคะอาจารย์
การสื่อสารที่ดีต่อกันนี่มีความหมายมาก ผมจะยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมเลยนะฮะ สมมุติว่าในขณะที่เรียนรู้ออนไลน์ ปรากฏนอกจากการเรียนรู้แล้วเนี่ยเด็กติดเกมไปด้วย เพราะว่าเนื่องจากเขาหัวปักหัวปั๊มอยู่กับเกม
อ๋อ ค่ะ
แล้วปรากฏว่าแม่มาตอนเย็นหกโมง แล้วแม่ก็เจอว่าลูกเนี่ยกำลังเล่นเกมอยู่
อืม
แล้วก็แม่ก็บอกกับลูกเลยว่าไปกินข้าวได้แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนสองทุ่ม ปรากฏว่าลูกยังนั่งเล่นเกมหัวปักหัวปั๊ม
อืม
คำถามคือแม่จะสื่อสารแบบสันติวิธี หรือแม่จะสื่อสารแบบยกพวกตีกัน พ่อแม่หลายบ้านถนัดมากเลย ขอโทษเขาจะพูดอย่างนี้เลยฮะ วันๆฉันเห็นแกเอาแต่นั่งเล่นเกม สั่งให้ไปกินข้าวก็ไม่ยอมไปกิน
อืม
สีหน้าขึงขัง อัดอั้นกับอารมณ์ฮะ หมอเคยถามคุณแม่ว่าคุณแม่ครับ ทำไมต้องเตือนให้ไปกินข้าวเป็นห่วงมันหมอเป็นห่วง ทำไมต้องห่วงอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ก็รักมันเป็นห่วงว่าเดี๋ยวสุขภาพมันจะแย่ไปสักก่อนวันวันนั่งเล่นเกม หมอก็เลยเสนอว่าในเมื่อเป็นห่วงและรักเขา
อืม
ทำไมเรื่องของอารมณ์ในลักษณะอย่างนี้เราไม่ใส่เข้าไปในประโยคคำพูดและเปลี่ยนแปลงวิธีการสื่อสารใหม่
อืม
แม่เป็นห่วงลูก ตอนนี้สองทุ่มแล้วนะ แม่เป็นห่วงลูก แม่รักลูก แม่ว่าลูกไปกินข้าวดีไหมสองประโยคต่างกันเลยคือสื่อสารแบบยกพวกตีกันกับสื่อสารแบบสันติวิธี
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจุดอ่อนไหวที่กำลังเกิดขึ้นสื่อสารแบบหาเรื่องกันเยอะมากเลยครับ
ค่ะ
ภายในบ้าน
อ๋อค่ะ
สามีภรรยา พ่อกับลูก แม่กับลูก กลายเป็นการสื่อสารที่ไม่มีพลังบวกเลยฮะ มันเต็มไปด้วยพลังลบ
อืม
ก็เลยกลายเป็นวิบากกรรมอันหนึ่งคือเมื่อโควิด สิบเก้า มาอัตราหย่าร้างเพิ่มขึ้น การทะเลาะวิวาทภายในบ้านมากขึ้น
ค่ะ
เพราะอยู่กันตลอดเห็นกันตลอด
<chuckles>
แต่ก่อนเนี่ยไปส่งที่โรงเรียนเสร็จก็ไม่ได้เห็นแล้ว แต่ตอนนี้เห็นกันตลอด มันก็เลยกลายเป็นปัญหาขึ้นมาฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แนวทางแก้ไขอันหนึ่งก็คือหมอเสนอว่าคงต้องเปลี่ยนวิธีการสื่อสารและทำให้เป็นสื่อสารพลังบวก ซึ่งเรื่องนี้ศูนย์คุณธรรมกำลังพัฒนาโน้ตฮาวในลักษณะนี้เพื่อกระจายสู่ทั้งประเทศครับ
อืม
น่าสนใจมากค่ะ ถ้าหากว่าพัฒนาเสร็จแล้วเราจะกระจายออกมาในในรูปแบบไหนคะอาจารย์จะได้คอยติดตาม
ก็มีทั้ง อีบุ๊ก แล้วก็คงจะเข้าในแอปพลิเคชันของ Moral Touch ที่เราทำอยู่ในศูนย์คุณธรรมอยู่แล้ว อย่างวันนี้หมอเพิ่งเพิ่ง
ค่ะ
edit หนังสือเล่มหนึ่งไป รู้จักเด็กทั้งตัวและหัวใจตอนเป็นพี่เลี้ยงคู่ใจครับ
อ๋อ
โอ้โห น่าสนใจมากเลยค่ะ ถ้าหากว่าปล่อยออกมาตอนนี้คือเรายังติดตามในช่องทางออนไลน์ได้อยู่ใช่ไหมคะ โดยตรง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับจริงๆเรามีอีกอันหนึ่งที่เราเพิ่งเปิดประเด็นไปเก้ารูปแบบของครอบครัวที่เลี้ยงลูกแบบสำลักความรัก
โอ้โห ฟังชื่อก็น่าสนใจแล้วค่ะ สำลักความรักขอยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ เป็นยังไงบ้าง
เลี้ยงแบบปกป้องคุ้มครองมากจนเกินไปเรื่องของการปกป้องคุ้มครองนี่เป็นเรื่องดีนะแต่ถ้ามากจนเกินไปเนี่ยก็มีปัญหาครับ
อืม
ถึงขนาดที่ลูกโตขึ้นมาไปเที่ยวระรานชาวบ้านเขาทำผิดกฎหมายยังเที่ยวไปถามอยู่ว่ารู้ไหมฉันเป็นลูกใคร แล้วพ่อแม่ก็ตามมาเช็คบิลทั้งหมดคือตามมาแก้ให้ไงเลี้ยงแบบนี้มีปัญหาแน่ overfeeding คือให้อาหารเยอะจนเกินไปให้อาหารเป็นเรื่องที่ดีแต่มากจนเกินไปจนกลายเป็นอ้วนเอาแต่ใจเอ่อเลี้ยงแบบอิสระเสรีมากบ้านนี้ไม่มีกฎเกณฑ์กติกาใดๆทั้งสิ้นนี่คือมาจากบ้านที่ไม่มีวินัยไงคุณธรรมไม่มีทางเกิดขึ้นได้หรอกถ้าแม้แต่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขยังไม่คิดจะทำแม้แต่ปัญหาและอุปสรรคยังไม่คิดอยากจะเจอเลย คุณธรรมมันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นโลกสวยหรูนะครับนี่จะกลายเป็นคุณลักษณะติดประจำตัวนะแล้วถ้าเราฝึกตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยเวลาเขาโตขึ้นไปจะกลายเป็นหัวใจคุณธรรมทันทีครับ
แก้ที่พฤติกรรม แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คุณหมอแนะนำก็คือเรื่องของคำพูด ง่ายนิดเดียวนะคะ พูดยังไงให้มันสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่คุณหมอพูดแล้วโดนใจมากคือเด็กๆสนใจแต่เกมนะคะ บางครั้งเห็นเรียนออนไลน์กันอยู่ ก็ยังมา share screen มาเล่นแอปเล่นเกมเป็นปัญหาของคุณครู เรื่องของเกมคงเป็นปัญหาโลกแตก แต่ว่ามีข้อแนะนำไหมคะ
คุณพ่อคุณแม่เวลาบ่นว่าลูกเอาแต่เล่นเกมเนี่ยคำถามของหมอก็คือว่าไม่ให้เล่นเกมแล้วจะให้ทำอะไรครับเออไม่ให้เขาเล่นเกมแล้วจะให้เขาทำอะไรอ่านหนังสือลูกมันน่าเบื่อไหมอ่ะ เจ็ดแปดชั่วโมงนั่งเรียนหนังสือเสร็จเอาอ่านหนังสือต่ออีกกิจกรรมนั้นเราจะรังสรรค์ได้ไหมให้กลายเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์แล้วท่านอย่าไปครอบงำความคิดเช่นไปครอบเขาเลยว่าฉันก็จะให้ทำกิจกรรมนี้แหละเพราะพ่อชอบลูกก็ต้องชอบด้วยเอาอย่างนี้เอาเปรียบกันนี่นา
อือฮึ ค่ะ อืม
ทำไมไม่ถามลูกล่ะว่าลูกอยากจะชวนทำกิจกรรมอะไรบ้างบางเรื่องโง่บ้างหน่อยก็ได้นะไม่ต้องอวดฉลาดไปซะทุกเรื่องนะแล้วลองให้ลูกเนี่ยสอนหน่อยพ่อพ่อไม่ค่อยรู้เรื่องดิจิทัลทั้งๆที่อาจจะรู้ก็ได้นะเราอย่าไปบอกว่าแกนี่โง่มากเลยเสนอมาได้ไงว่าไม่รู้เรื่องนี่ต้องเอาแบบพ่ออันนี้อันนี้อวดฉลาดแล้วแต่เอาใหม่ เออลูกเสนอมาแบบนี้ก็ดีนะแต่พ่อลองทำแบบนี้ดูอะลูกว่าแบบไหนง่ายกว่ากันเออ
อืม
สื่อสันติวิธีต่างกันเยอะ
มันแก้
สงสัยต้องเรียนเชิญอาจารย์มาในครั้งหน้าต่อไปนะคะเพราะประเด็นมันเยอะแยะแล้วก็ได้รับความรู้มากเลยนะคะในเรื่องของการจัดการสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือเรื่องของสถาบันครอบครัวนี่แหละ เพราะว่า หลากหลายเจเนอเรชันของหลายบ้านที่ต้องอยู่รวมกันนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากนะคะ โอกาสหน้าคุยกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีครับสวัสดีทุกท่านครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะโควิด สิบเก้า ก็คงจะต้องอยู่กับเราต่อไปนะคะ แนวทางการใช้ชีวิตวิถีใหม่จะเป็นอย่างไร เริ่มเปิดประเทศกันแล้ว ไปติดตามค่ะ สองหนุ่มเอิร์ธลักกี้ไปเที่ยวที่ไหนกันติดตามค่ะ
เตรียมความพร้อมสร้างภูมิคุ้มกันส่งต่อความรู้ในทุกมิติกับผู้ทรงคุณวุฒิแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้วิทยาทานในทุกสัปดาห์ สร้างความเข้าใจได้ทราบองค์ความรู้ของสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อย่างรอบด้าน กับดรธนกรศรีสุขใสและดรอวัสดาปกมนตรี ติดตามชมได้ในรายการ ไทยแลนด์ New Normal ทุกวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
สวัสดีครับขอรายงานตัวครับ
สวัสดีครับ
ผมเอิร์ธวรวุฒิและ
ลัคกี้ยศพัฒน์ครับ
ใช้ชีวิตวิถีใหม่ไปพร้อมกับการเปิดประเทศอีกครั้ง
เรามาท่องเที่ยวแบบ New Normal ไม่นำโควิดกลับบ้านกันครับ
ใช่ครับ ดังนั้นเราต้อง
Mask on
Mask on Hand gel
Hand gel และที่นี่คือสถานีรถไฟหัวหินสถานีรถไฟที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ
หัวหินถือว่าเป็นเมืองพักตากอากาศดั้งเดิมของประเทศไทย ที่มีความผูกพันกับพระมหากษัตริย์ไทยหลายพระองค์ ในวันนี้ลักกี้จะได้เรียนรู้เกร็ดประวัติศาสตร์ในหลายรัชกาลจากสถานที่จริงเลยล่ะ
เยี่ยมเลย Traveling is a part of education. และนี่คือเอกลักษณ์ของสถานีรถไฟแห่งนี้นะครับ
พลับพลาพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เดิมชื่อพลับพลาสนามจันทร์ สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก เพื่อเสด็จประทับทอดพระเนตรกองเสือป่า และลูกเสือทั่วประเทศ ทำการฝึกซ้อมยุทธวิธีเป็นประจำทุกปีค่ะ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้รื้อถอนจากพระราชวังสนามจันทร์มาสร้างขึ้นใหม่ที่หัวหินนะคะ และได้ใช้เป็นที่รับเสด็จขึ้นและลงรถไฟของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะพาไปกราบพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รู้ไหมว่ารัชกาลที่เท่าไหร่
ทราบครับรัชกาลที่เจ็ดครับ
เก่งมากความรู้แน่นมากเลย พระบรมราชานุสาวรีย์ของท่านเนี่ยอยู่ที่จุดชมวิว ที่สามารถมองเห็นวิวของหัวหินได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะ ไปกันไหม
ไปครับ
ไป
ในอดีตเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด เสด็จพระราชดำเนินมาประทับที่หัวหินนั้น ได้ทรงนำความเจริญต่างๆเข้ามามากมายนะคะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวังไกลกังวลขึ้นเป็นที่ประทับ และมีการสร้างตลาดฉัตรชัย ศูนย์รวมการค้าขายและวิถีชีวิตของชาวเมือง ซึ่งก็มีจุดเด่นคือโดมเจ็ดหลัง เป็นที่ระลึกถึงรัชสมัยของพระองค์ท่านค่ะ ด้วยพระปรีชาสามารถและสายพระเนตรอันยาวไกล ทำให้หัวหินได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ สืบต่อมาจนทุกวันนี้ ชาวหัวหินน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ จึงรวมใจกันสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ท่าน ขึ้นที่ด้านบนของยอดเขาหินเหล็กไฟค่ะ
พี่เอิร์ธสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ สวยมากเลย เห็นไหมข้างหน้า นั่นอะไร
คือทะเล
ใช่
พี่เอิร์ธมาหัวหินไม่ไปทะเลเลยเหรอ
อยากไปเหรอ
ใช่ครับ
งั้นไปกันไป
หาดหัวหินมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากนะคะ นอกจากโรงแรมสวยงามทันสมัยตามแนวชายหาดแล้ว ก็ยังมีบ้านพักตากอากาศเก่าแก่บางหลังที่เห็นปะปนตามแนวชายหาด บ้านเหล่านี้สามารถบอกเรื่องราวของความเป็นเมืองตากอากาศเก่าแก่ เปรียบเทียบกับหัวหินยุคใหม่ที่หรูหราสะดวกสบาย สะท้อนให้เห็นวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไม่หยุดนิ่งตลอดเวลาของหัวหินได้เป็นอย่างดี และวันนี้สองหนุ่มพิธีกรของเราก็ได้พบกับคุณกฤษณาแผ่แสงจันทร์วัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ับ
ช่วงปิดเทอมมีคนมาหัวหินเยอะมากเลยครับ แล้วที่มาหัวหินช่วงปีใหม่นะคะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่หัวหินนะคะ
การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดประจวบนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเวลาเราส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ เราต้องขับเคลื่อนพร้อมกันทั้งแปดอำเภอนะคะ ซึ่งโซนเหนือก็คือตั้งแต่อำเภอหัวหิน อำเภอปราณบุรี อำเภอสามร้อยยอดนะคะ อำเภอกุยบุรี แล้วก็โซนใต้ก็เริ่มตั้งแต่อำเภอเมือง อำเภอทับสแก อำเภอบางสะพาน แล้วก็บางสะพานน้อยนะคะ ทั้งทั้งหมดแปดอำเภอ
ครับ
ซึ่งทุกอำเภอก็จะติดทะเลหมดเลยค่ะ
อืม แล้วแต่ละจุดของจังหวัดประจวบก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือ ความสวยงามของจังหวัดประจวบก็เหมือนกับคำขวัญจังหวัดประจวบนะคะ ก็คือมีทั้งทะเลมีทั้งภูเขาและก็ถ้ำที่สวยงามนะคะ หลากหลายทุกอำเภอค่ะ
การท่องเที่ยวของทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่มีกี่รูปแบบครับ
ค่ะของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็จะมีทั้งการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ ก็คือการท่องเที่ยวทางธรรมชาติก็คือทะเล เกาะแล้วก็ภูเขาหาดถ้ำต่างๆนะคะ นอกจากนั้นนะคะที่อยากจะส่งเสริมก็คือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ เพราะว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอหัวหินก็จะมีวัดมีศาสนสถาน มีโบราณสถานแล้วก็มี แหล่งเรียนรู้ที่ที่สำคัญนะคะด้านวัฒนธรรมมากมายทีเดียวค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมเราก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะเพื่อแนะนำเส้นทางการท่องเที่ยว เรียกว่าเส้นทางบุญในมิติศาสนา
นักท่องเที่ยวที่มาจากจังหวัดอื่นๆนะฮะที่เข้ามาท่องเที่ยวที่นี่
ค่ะ
ต้องมีการฉีดวัคซีนอะไรยังไงยังไงบ้างครับ
ค่ะก็จะมีมาตรการเหมือนกับทุกจังหวัดนะคะมาตรการปกติก็จะมีมาตรการว่าต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อยสองเข็มนะคะแล้วก็จะ มีการตรวจนะคะ เอ ที เค เพื่อให้ ปลอดภัยนะคะแล้วก็พระสงฆ์หรือว่าผู้ที่ร่วมในพิธีอะไรต่างๆเนี่ยก็จำกัดจำนวนคนไม่เกินยี่สิบห้าคนนะคะ
แล้วถือว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวก็
ค่ะ
หลั่งไหลเข้ามาเที่ยวที่ประจวบกันเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดยาวนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวมาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เยอะมากโดยเฉพาะในพื้นที่หัวหินแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะคะคืออำเภอปราณบุรีนะคะเป็นพื้นที่ที่ติดต่อกันนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวอำเภอหัวหินแล้วก็พื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยความระมัดระวังและมีความสุขนะคะ
ขอให้ทุกท่านระมัดระวังเหมือนลักกี้ตอนเดินทางนะคะ
เพราะฉะนั้นเราต้อง ใส่แมส
ใส่แมสล้างมือ
ล้างมือรับวัคซีนและขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิดนะครับ
รับวัคซีนและขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิดนะคะ
และคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ จุดชมวิวเขาหินเหล็กไฟ เป็นที่ตั้งของพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์ใด ท่านที่ตอบถูก ห้า ท่านแรกจะได้รับรางวัล Lucky Mask ผลิตจากวัสดุทางการแพทย์ ผ่านการรับรองจาก อย.ค่ะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เข้าสู่ช่วง Keep Walking Thailand ค่ะ ชีวิตต้องดำเนินต่อไปนะคะ พบกับดรธนกรศรีสุขใส ท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ดรธนกรคะช่วงนี้แหมต้องก้าวระดับโลกแล้วใช่ไหมคะ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ครับอันนี้เป็นความภาคภูมิใจเนาะที่อยากจะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังว่าเราปีนี้เราร่วมมือกับ Google ประเทศไทย
ค่ะ
นะครับ ซึ่ง Google ประเทศไทยก็ เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม YouTube ด้วย นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแพลตฟอร์มระดับ International ที่มีผู้ใช้จำนวนมากนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมทั้งโลกนะครับ ปกติก็ใครจะไปใช้ Google ก็ทุกคนก็จะเป็นผู้ใช้อยู่แล้ว แต่ปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกที่เราร่วมมือกันระหว่างกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กับ Google ประเทศไทยทำโครงการเหมือนกับ
ค่ะ
คัดเลือกยูทูบเบอร์ นะครับ เพื่อจะมาทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตเนื้อหาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ทำไงรู้ไหม คือเราก็ทำโครงการนี้ขึ้นมา แล้วก็ประกาศรับสมัคร
ค่ะ
นะครับ ให้มีผู้เนี่ยเสนอตัวเข้าร่วมโครงการ โดยเรากำหนดหลักเกณฑ์ขั้นต่ำว่าจะต้องเป็นยูทูบเบอร์ที่ มี Subscriber เนี่ยหรือมีสมาชิกอยู่เนี่ยไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน คน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เมื่อเข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยจะต้องการันตียอด ผู้ชมผู้ดูผู้ติดตามเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่า ห้าแสนหรือ เจ็ดแสน คนเนี่ยตอนนี้เราผ่านการขั้นตอนในการคัดเลือกมาเรียบร้อยแล้ว เราได้มา สิบ ยูทูบเบอร์ที่จะมาอบรมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
คนเหล่านี้จะต้องมี subscriber มาเสร็จติดตัวมาเรียบร้อยแล้ว
เขาเขาจะไม่เริ่มนับหนึ่ง คือเขามีต้นทุนของเขาอยู่แล้วหนึ่งเนี่ยเขาต้องสนใจในเนื้อหาคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับสื่อสร้างสรรค์
อ่าค่ะ ค่ะ
นะครับ เมื่อเขาสนใจปุ๊บเนี่ยช่องเขาจริงๆก็ทำอยู่แล้ว นะครับ แต่ว่าเราต้องการมาให้มาทำในคอนเซปต์ของกองทุนเลย เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ ตั้งแต่จัด กระบวนการในการ Pre Production Post Production ยังไงนะครับทำยังไงในข้อในงบประมาณที่จำกัดจะทำเสนอ ตัดต่ออย่างไงน่าสนใจอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย นะครับ โครงการนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะต้องนำเสนอผลงาน คือต้องการให้เขาไปผลิตคอนเทนต์และนำเสนอเนื้อหาเนี่ยในแบบฉบับของเขาเอง นะครับ เขาถนัดแบบไหนเขาทำแบบนั้นเพียงแต่ว่าโดยเนื้อหาเนี่ยจะต้องเป็นสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์สิบเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูรายละเอียดว่ามีความหลากหลายและมีความน่าสนใจ เราก็เราก็คิดว่าเราทำงานกับ Google เนี่ยเขาก็ลงลึกมาในรายละเอียด คือไม่ใช่ว่าอนุญาตให้เราไปใช้แพลตฟอร์มของเขา
ค่ะ
แต่ว่ามาเป็นเจ้าของร่วมกันเลย เพราะฉะนั้นเร็วๆนี้เนี่ยนะครับจะมี สิบ ยูทูบเบอร์
ค่ะ
นะครับที่เป็นช่องทางของสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับอยากให้ติดตามเหมือนกันแล้วอยากให้ผู้ติดตามชมทั้งหลายเนี่ยนะครับที่ใช้ YouTube เนี่ยนะครับเป็นช่องทางในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ก็ลองมาดูโครงการนี้นะครับแล้วก็ถ้าท่านสนใจนะครับมาเติมองค์ความรู้แล้วก็มาร่วมมือกับแพลตฟอร์มระดับนานาชาตินะครับเพื่อที่จะร่วมกันสร้าง เนื้อหาที่สร้างสรรค์เนี่ยอันนี้เราก็ยินดีเลยเป็นโอกาสเลย
นี่เป็นโอกาสเลยนะเป็นโอกาสมากๆนะคะ เพราะว่าต้องยอมรับยูทูบเบอร์กลายเป็นอาชีพที่หลายคนใฝ่ฝัน แล้วก็ยิ่งเด็กรุ่นใหม่นะคะ ตั้งแต่ Generation Alpha ขึ้นมาเลยเนี่ย โอ้โห ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะเป็นยูทูบเบอร์กันมาก ตั้งแต่ฟันยังเป็นฟันน้ำนมกันอยู่เนี่ยนะคะ
เราไม่ได้มุ่งหวังว่าจะต้องไป แสวงหาผลประโยชน์ทางธุรกิจนะครับเป็นหลักแต่ว่าต้องการที่จะให้เริ่มต้นด้วยการทำเนื้อหาดีๆแล้วเราเชื่อว่าอย่างอื่นจะตามมา
น่าสนใจมากค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เราก็ก้าวสู่เรื่องของ นวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นในโลกนะคะ ต้องตามให้ทันค่ะ วันนี้หมดเวลาค่ะ กับรายการ ไทยแลนด์ New Normal นะคะ ทั้งดรธนกรศรีสุขใสและจอยอวัสดาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ค่ะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ สวัสดีค่ะ
ความสำเร็จของการควบคุมโรคที่ผ่านมาไม่ได้เกิดจากมาตรการภาครัฐนะครับ สิ่งที่สำคัญคือได้รับความร่วมมือจากภาคประชาชน แล้วก็ภาคผู้ประกอบการนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะฉลองปีใหม่
ติดตามชมได้ในรายการ ไทยแลนด์ New Normal กับนายแพทย์ทวีทรัพย์ศิรประภาสิริ และดรอวัสดาปกมนตรี อาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคมนี้ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์